Polly ต้องนอนเฉียงอะมึงแต่คือกด X คือไม่ได้แล้วอะ
มึงอย่าหาตอนนี้
อย่าหาทำตอนนี้ให้เขาบินไปก่อนมึงแล้วคุกอยู่ตรงไหนคุกบินคุกอยู่ทางไหนเขาจะบินไปทางไหน
คุกมันอยู่กลางน้ำมึง
มึงเขาจะต้องบินมาทางนี้ดิ
คนด้านบนมึงดูข้างบนมึงดูทางบ้านเห็นไหม
เสียงแมวมาจากไหน
มึงมีคนโทรมาไอ้สัตว์
มีแมว
แมวคือใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงแมวมาจากไหนอีแคนดี้
ฮัลโหล
ฮัลโหลป้าเบคอนว่าไง
อยู่ไหน
มึง
เอ้ยอย่าพึ่งป้าหนูกำลังลักลอบออกจากบ้านอยู่ป้า
เฮ้ยเงียบ
อ๋อโอเคโอเค
แมวใคร
มึง
บินมา
อุ้ยมึงกูตกใจหมดเลยดอก
วิ่งมาทาง
บินมาทางนี้ด้วยอ่ะ
มึงเรากลับห้อง
เขาไม่เห็นเราได้ไงอ่ะ
มึงเรากลับห้องน้ำเถอะอีดอกไปเหอะเร็ว
ไม่ได้อย่าเพิ่ง
วิ่งวิ่ง
ไม่ประเด็นคือแมวคือใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
กูไปแล้ว
คำเตือนรายการนี้มีคำหยาบคายมากมายไปเอาพ่อแม่มานั่งดูด้วยให้มึงดูคนเดียวเดี๋ยวกูก็ผิดอีกเตือนแล้วนะไปชวนมาเดี๋ยวนี้ถ้าไปชวนมาแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยจ้า
มึงถอดรองเท้าหน่อยหน้ามึงแก่
มีเรื่องมาเสนอมีเรื่องมาเสนอ
หน้ามึงแก่หน้ามึงแก่
เอ้าแป๊บนึง
เสนอหรือต้องกูต้องสนองว่ามึง
ไม่ต้องสิ
อ๋อ
เรา
กูนึกว่ากูต้องสนองพอแล้วพอแล้ว
คืนนี้เราจะ
พอแล้วอีสัตว์
หาห้องความลับกันป่ะ
จะไปจริงเหรอมึง
ไปสิเดี๋ยวเริ่มจากห้องน้ำโรงเรียนกันเลย
เฮ้ยมึงลงมานี่มึงลงมานี่ มึงลงมาเร็วๆประชุมเร็วประชุมลับเราแก๊งเราอ่ะแก๊งเราจะไปนี่ไหมอะไรนะมึงเสนอมาสิ
หาห้องความลับผมตามหาห้องความลับ
ความลับคืออะไร
ตอนดึกๆอ่ะ
ตอนดึกๆอ่ะ
ตอนไหนล่ะ
เราไม่ต้องเข้าหอเข้าบ้าน
ก็เราจะไม่เข้าหอนอนกันแต่ว่าเราจะแอบพวกผู้คุม แล้วก็พวกมือปราบ
ไปไหน
เราจะหาห้องความลับกันบนเกาะนี้
มันจะมีเหรอ
น่าจะมีแหละมั้ง
ไม่เราจะอยู่ที่ไหนมึงเราจะอยู่ที่ไหน
ไม่รู้สิก็ตอนนี้เราไม่รู้มันอยู่ที่ไหนเราก็ต้องหานะสิ
มึงเราไปแอบอยู่ในห้องน้ำไหมเออเราไปแอบอยู่ห้องน้ำที่ตีแฟชั่นนะมึงวันนี้เราไม่ต้องเข้าบ้าน
ทำไม
เดี๋ยวผมไปล่าลูบี้ไป
ดอกก็แบบว่าเออกูขี้เกียจเข้าบ้านอะทำไมอะจะไปเล่นแผง
ๆมึงจะเล่นอะไร
กูไม่รู้เหมือนกัน
มึงจะลองดีใช่ไหมมึงอยากลองดีกูเหรอ
ไม่ได้ลองดีกับมึงค่ะกูจะไปลองดีกับมือปราบ ใครเขาโทรมาวะอีดอก อีรูบี้มึงแก่
ห้องน้ำนะ
มีพวกมึงพวกแกไม่กลัวกันเหรอ
กดมีไว้แหก
เออ กดมีไว้แหกแหกเหมือนแหกเหมือน
แหกเหมือนหูเหรอรีหูเหรอ
แหกเหมือนกีมึงหน่อยสักสองที
ไม่แก่แต่มึงแร่ตายรูบี้
อุ้ยอีดอกแรงนะกูรับไม่ได้แบบนี้
ไม่เป็นไรแต่กู
มึงจะไปไหมมึงจะไปไหม
หยอกเพื่อนได้ด่าเพื่อนหยอกเพื่อนได้
มึงจะไปไหมมึงอาจจะไปไหม
ตีคาถามึงตีกี่รอบอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเจอกันไหนกันอันนี้ยังเช้าอยู่เลยเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยไปเจอกันทีเดียวก็ได้
ตอนเย็นไปเจอกัน
อันนี้แยกย้ายกันก่อนเนาะ
แป๊บนึงนะมึงเบิกรถมันดีเลย
ยังไม่
มึงตอนเนี้ยเราไปฟาร์มคาถาลอยตัวเป็นเพื่อนกูก่อนอีจัด
ไปกู
ไป
เบิกรถมันดีเลย
มึงถ้างั้นเจอกันตอนเย็นนะ
เจอกันไม่ต้องเบิกแล้วไม่ต้องเบิกแล้ว
เจอกัน
เอาเบิกไปแล้ว
เฮ้ยมึงจะเอากันดีเหรอวันเนี้ย
เอาเลย แค่แฮมมอนอย่าไปกลัว
ใช่แค่ผอมึงเราอย่าไปกลัว ครั้งแรกในชีวิตอีเหี้ยเข้ามาวันแรกแล้วก็ก่อเรื่องกันเลย คือเราขาดแค่บ้านคิงนั่นแหละมึงดูสิครบทุกบ้านเป็นบ้านคิง ถ้าเรามีบ้านคิงนี่คือสุดปังค่ะเรื่องถึงหูทุกคน
ก็คือ
แก๊งแสบค่ะอี
แก๊ง
เราหมายหัว
เออแก๊งเราชื่ออะไรแก๊งเราชื่ออะไรพูดดิ
ก็แฮนด์วิช
ชื่อว่ายาฮูลิสุดลังจุง
แก๊งชื่ออะไรดีมึงอีดอกไม่ได้มึง
ก็ไม่รู้อี
ตั้งชื่อกงชื่อแก๊งเนาะ
เออแก๊งแบบแก๊งเราแบบสลวนน่ะสลวนป่วนแปดหรือเปล่าแก๊งเรามีกี่คนนี่ดีกว่า
เยอะเลยนะ นับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8คนได้
เรามีกันมากกว่านี้เรามีกันประมาณ9คนนะแก๊งความจริงแก๊งเรามี10กว่าคน
แก๊งว่ากูรู้แล้ว
ชื่อว่าอะไร
ชื่อแก๊งว่าขาดหนึ่งบ้าน
เออชื่อแก๊งว่าขาดหนึ่งบ้าน
ไม่ได้อีดอกเดี๋ยวถ้ามันมีคนเข้ามาแล้วมันจะไม่ขาดไงอีชาติเราต้องคิดเผื่อ
ไม่ต้องรับบ้านเดียว
ก็มันมีแค่นี้ก็โอเคแล้วนะมึงจะมีคนเยอะไปไหนกูไม่เข้าใจอีเหี้ยกูคิดค่ะ
ขาดหนึ่งบ้าน
มาทางนั้นก็สลวนป่วนแปดแก๊งสลวนเหรอ
แต่ตอนเนี้ยเราควรออกได้แล้วนะพูดถึงกัน
มืดแล้วค่ะ
มึงแต่อี Suchi ยังไม่มาเลยอีดอก
มึงถ้าสมมติเราไปป่วนจริงๆแล้วคือเขาหมายหัวเราทั้ง3บ้านนี่คือเราแบบว่าตั้งแต่ปี1เลยนะมึงยันปี7อะ
แล้วไงไข่แขก
เอาตามตรงว่าบำบัดไม่มาหรอกไม่มีบำบัดตอบ
เอออีดอก
งั้นก็ไม่
มึงมาแล้วอีเอออี Suchi มาแล้วมา
มึงเดี๋ยวอลิเซียมึงอลิเซีย
เฮ้ยอลิเซียอยู่ไหน
อยู่บ้านคิงค่ะ
เอาอีซาดบอกให้มันมามึงเร็วๆเร็วๆมึงไปรับอีลิเซียมาตรงนี้ดิเร็วๆมึงไปเจอกันห้องน้ำถ้างั้นไปเจอกันห้องน้ำเจไหมอีดอกไปเจอกันห้องน้ำ
มาขึ้นรถแล้วถูก่อนกูเนี่ยหมดตัวเองเนี่ย
ไปเจอกันห้องน้ำมึงไปเจอกันห้องน้ำบอกอีลิเซียไปเจอกันห้องน้ำเร็วๆ
ได้
เร็วๆไปอุ้ม
ไม่อุ้มคนนึงอุ้มคนนึงอุ้มคนนึง
อุ้มกันเลยอีดอกไป
อุ้มเลยอุ้มเลย
เดี๋ยวเปิดกูแคสโซโอ้นะอะไรอ่ะ
ใกล้ค่ำแล้วรีบกลับบ้านกันนะคะ
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
พี่กำลังจะกลับเดี๋ยว
พี่มีคิวไหมคะหนูจะขิดแล้วอ่ะ
ปี2เองค่ะ
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ
อ้าวทำไมปี2ขี่ไม่กว่าได้เหรอ
อ๋อพีเฟกค่ะ
อ๋อ
ไปเถอะมึงไปเถอะเร็วๆเดี๋ยวมืดแล้ว
มึงก็ชนเขา
บินออกมาได้ไม่เนียนเลยเราบินไม่ได้บินไปทางบ้าน
ฟินิกไงเนียนอยู่บ้านฟินิก
มึงเปิดกระซิบ
กระซิบเปิดกระซิบ
กระซิบกระซิบแล้วมึง
กระซิบเหรอ
ไม่อยากให้บินมาทางนี้มันผ่านอาจารย์เห็นไหม
ไม่เอ้ยนี่ไง1 นาทีรถจอดพอดีเราจะได้แบบไม่ต้องเก็บรถไง
สูงเข้าไป
ไล่องุ่นไล่องุ่นนะมีเสพป่ะ
ไล่องุ่นเมืองมาเกิลนู่น
เราว่า
สูงเว้ยอย่าบิน
เราว่าเจอผู้เสพแน่เลยเมื่อกี้เนี่ย
มึงเก็บรถด้วยนะอีสัตว์
ไม่มันจะลบพอดีไปลง
เก็บรถ
เอาไปรถ
ว้ายเก็บรถสิคะพี่
อะไร ไม่ต้องมาลบ
มึงกูลงไม่ได้เออลงได้แล้วมึงเร็วมึงเข้าห้องน้ำเร็วๆอีสัตว์เข้าห้องน้ำเร็ว
ๆคิวได้เหรอ
เร็วๆมึงเข้าห้องน้ำเร็วๆ เร็วๆมึงวิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง มึงห้องนู้นหรือห้องนี้อีสัตว์
ไม่อย่ามาห้องนี้เดี๋ยวเขามาตรวจห้องแฟชั่น
เอออีสัตว์เร็ว มึง ไปฝั่งไหนอีสัตว์ไปฝั่งนู้นเหรอ ห้องไหนอีสัตว์ เอาไม่ใช่ห้องนี้มึงนั่งดินั่งดินั่งจับเข่าคุย มึงมานั่งนั่งนั่งอีดอกนั่งไม่คุยกันเลยมั้ง
จีไปนั่งกับสองผัวเมียกูงงมานี่
มึงมานี่ค่ะอีดอกมานั่งกองกองกันค่ะ
อย่างนี้เดี๋ยวผมไปดูข้างนอกให้เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมวิ่งเข้ามา
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอีดอกเราอยู่กันในห้องนี้แหละ
ถ้าโดนก็โดนหมดเลยวิ่งหนีเข้ามาคนเดียวไล่คาถาใส่ไล่คาถา
มึงอย่าล่าอีดอกเดี๋ยวโดนสองกระทงอีสัตว์พวกมึงมานั่งหนีดอกถ้าเราโดนจับนี่เราจะทำยังไงวะเราจะมีวิธีการหนียังไงวะอีดอก
มึงเราน้ำยาวิ่งอะ
มึงกูไม่มี
เออเรา
ยังไม่ได้ซื้อน้ำยาวิ่ง
เราลืมดูภูมิประเทศของนี้เลยของ ตัวเนี้ยเราไม่รู้ด้วยว่าเราวิ่งไปทางไหนได้บ้างเพราะมันติดทะเลด้วย
มึงเชื่อกูกระโดดน้ำค่ะ
ถูกอีดอกกระโดดน้ำมันยิ่งเป็นจุดเลยอีดอก
มึงกระโดด
จับไม่ได้
จริงเหรอ
ไม่รอดเพราะว่า
ไม่รอดอีดอกอากาศหมด
ไม่เขาบอกว่าถ้า ลงน้ำได้แล้วแต่เอาชีวิตให้รอดเองนะเขาบอก
แล้วกูจะรอดไหมล่ะอีสัตว์
ในป่าเนี่ยค่อยๆลง
พวกมึงอ่ะไม้กวาดมึงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม้กวาดไม้คทามึงอ่ะเรืองแสงถอดซะนะ
มึงเก็บคาถาเก็บคาถา
สามทุ่ม50แล้ว
กูซีตั้งนานเลย
มึงเบาๆอีดอกมึงแล้วเราต้องนั่งซุกอยู่ใน
เพิ่งคุยกันในส่วน
มึงแล้วเราต้องนั่งซุกอยู่ในห้องน้ำเนี่ยนะอีดอกตั้งแต่4 ทุ่มมึงพากูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้ กูลืมโลเจนขอโทษ
กูจะพา
กูก็ว่าทำไมมึงพูดปกติ
มึงมีคนปวดมึงมีคนปวดขี้อ่ะดูดิ
เฮ้ยมีคนปวดขี้
เหรอ
มึงแล้วอี
กูจะพามึงมาเจอ
อีชมพู่คือมึงดมตูดกูทำไม
มึงและอีโรซ่าอีลิซ่าอยู่ไหน
มึงอลิเซ่มันแคสค่ะแคสซิโอไปแล้วค่ะ
อีสัส ไม่ต้องมาลีดอก ฮัลโหลฮัลโหล
เมื่อกี้หนูกินน้ำยาที่มันจะน่าเป็นผู้ใหญ่
ไม่ทันแล้วหนู
พอลล่าพี่พอลล่าหรือ Polly
Polly ไม่ใช่เดลี่ด้วยนะ
อ๋อ Polly หนูอายุกี่ขวบแล้วคะเนี่ย
หนูละดูแฮปปี้เด
ดอก
อะไรนะ
ก็เป็นเพื่อนกันนะ
อะไรนะ
มึงอย่าเดินอีสัตว์มึงอย่าเดิน
ถีบตกส้วมลีหา
ตื่นเต้นเดี๋ยวกูจับกดจ้วมหรอก มึงอย่าถ่ายนะมึงอย่าถ่ายลงทวิตนะ
แตกได้เหี้ย
กูวิ่งเลยนะอีดอก
วิ่งนะ
มึงไม่ใช่มีคนมึงไม่ใช่มีคนมาแอบถ่ายข้างบนกูวิ่งนะอีดอกมึงรู้ไหมในตอนเนี้ยใครจะเป็นคนโดนจับคนแรก อีคนเสื้อสีแดง
ทำไมอ่ะ
ดูดิแดงแป๊ดเลยเดาเราดำไงเราเข้ากับป่าได้อยู่
กูขอโทษกูขอโทษ
มึงไม่เข้า
อยาก
ไม่เข้าตี
แปลกต้องแตกต่าง
ไม่เข้าตรีมอีดอก
ก็บ้านกูสีแดงอะมึงเอาอะไร
บ้านกูสีชมพู
ชุดพละกูมันสีนี้
บ้านกูสีชมพูมั้ง
อันกูเปลี่ยนก็ได้ค่ะ
ชุดสีดำอีควาย
อะไรมึงก็กูอยากสีขาวอ่ะ
มึงขาว
กูเปลี่ยนเป็นดำให้ก็ได้แดงขาวไงอันนี้แดงดำแหละ
ไอ้สัตว์
โอ้ยอันนี้หนัก อันนี้โดนหนักเปลี่ยนเสื้อสีนี้โดนหนักใช่ไหม
มึงแล้วความเหี้ยคืออะไรรู้ไหมมานั่งแอบในห้องน้ำอีดอกแล้วอีแบ็กก็ไปขี้ไว้เออเหี้ย
แบ็กก็กดน้ำด้วยค่ะ
แบ็กกดน้ำด้วยค่ะสมัคร
แหว
เออมึงกูมีเรื่องจะเมาส์มอยด้วยแหละคือกูได้ยินมาแบบมาจากใครก็ไม่รู้นะว่าไอ้แบบมีคนขอกันเป็นแฟนด้วยแหละมึง
เสียงเรือเสียงเรือ
เบาๆเบาๆเบาๆอีดอกเบา
ใคร
เงียบเงียบ เงียบไม่ได้ไม่ได้ อีดอกได้ยินแต่ถึงน้ำทะเลเหี้ย
เออ
มึงพวกมึงช่วยพูดกันดังๆเลย
กันไหมครับ
เฮีย
เสียงใครอะผีในห้องน้ำ
เอาดีๆ
เสียงใครอ่ะ
มึงไม่ใช่เสียงคนในนี้
เสียงมึงอี Polly อีสัตว์
ไม่ใช่
มึงอีเหี้ยเสียงใครมาจากทางหูขวากูอีเหี้ย
มึง
เงียบก่อนเหี้ย อยากคิดเงียบก่อนอีสัตว์
มึงอยากลองที่หรอ
เฮ้ย
เห็นปากแหลมละ
อี Suchi อีดอกอีเหี้ย
กูไม่ใช่
อีเหี้ย
เห็นปากใครขับอ่ะ
อี Suchi โพะนะอีสัตว์
มึงอย่ามาลองดี
โป๊ะเลยอีดอกปากขยับ
อันนี้กูจริงจังนะมึงเคยได้ยินเรื่องเล่าผีในห้องน้ำไหมมึง
อีสัตว์ไอ้เหี้ย
ที่มันเป็นผีสาวขี้แยมึง
เออ
ไม่
เคยได้ยินปะ
เคยผีจอมร้องไห้นะ
มีไหมวะเออใช่
มี
อ๋อผีในแฮร์รี่พอตเตอร์ไง
มึงกูขนลุกมึงกูขนลุกนะกูขนลุก OC เนี่ย
อะไร
กูว่ามันน่าจะเออใช่อะไรสักอย่างจอมข้ามควรนะ
พวกมึง
มอท่อ
มึงพวกมึง
ใช่
พวกมึงกูขนลุก OC นะไม่ IC นะอีดอก
มึงว่ามันอาจจะอยู่ในคอหานปะวะ
มึงแล้วแป๊บนึง
แล้ว Polly มันไปไหนอะ
ใช่อี Polly ไปไหน
เออ
แต่ประเด็นเมื่อกี้คือเสียงใคร
เสียงอี
เสียง Suchi ค่ะ
เสียง Suchi
เหยียบหัวแตก
สักพักวิ่งอะสักพักมือปราบมาวิ่ง
บอก
มึงเราก็เดินเดินแบบกันเป็นกลุ่มอีดอก มึงเราจะไปไหนกันต่ออีดอก
จะบอกไอ้เหี้ยตินตินตื้อดื้อดินดิน
ว้าย ใครเขาไล่อีเหี้ยอีสัตว์ใครเขาไล่อีดอก
เปิดไมค์ปกติมา
เออใครเขาไล่เวทเมื่อกี้
มึงเราจะไปไหนเนี่ยกูถามจริง
เป็นคนทำคะ
ใคร
เราจะไปไหนกูถามจริง
มึงกูขิดเนี่ยอีสัตว์ใครเขาไล่เลือดกูแดงเต็มตัวเลยเนี่ย
กูถามเขาถามจริง
มาคุยตรงนี้คุยตรงนี้
มึงกูจะตายอ่ะมึงไม่มีคนฮิวให้กูอ่ะ
มึงก็ห้ามตายไงไอ้เหี้ย
เหี้ย
แต่ตอนนี้เราไปไหนก็ได้แล้ว
เราจะไปไหนอ๋อกูงง
มึงทำไร
เอาอีสัตว์เดี๋ยวกูปอต่อยนะให้แบบ
เหี้ยดุ้งเลย
แต่ประเด็นคือถ้าสมมติว่านั่นมาล่ะ
ก็วิ่งดิครับ
มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหม
สักทีหนึ่งสักทีหนึ่งสักทีหนึ่ง
โดนกูค่ะโดนกูค่ะไม่ได้โดนอี Suchi เลยสักแมตช์
อี Suchi
ไม่มึงล้อเลียนอ่ะถ้ามึงล้อเลียนมึงโดนแน่
มันทำเบียร์อีดอก
ไอ้สัตว์
เหี้ย
เออพาโนโฟเบียแบบ
พวกมึงหิวข้าวกันเหรอ
เพ่งเพ่ง
เดี๋ยวปัญญาอ่อนนะ
กูจะเอาชีวิต
มึงใครจะไปถูกจับวะคือ
ร้องเพลงเลยไหมล่ะ
เอาจริงๆนะคือเรามีกันมากกว่าสี่คือเราฆ่าผู้เสพตายหาเลย
อยู่ไหน
ไม่เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
มึง
อะไรเสียงอะไร
คนกูกรี๊ดเมื่อกี้กูกรี๊ดมึงคน
มึงกระซิบกระซิบกระซิบ
มึงกูย่องไม่ได้กูยองไม่ได้
คิวค่ะ
มึงคนนี้เลยที่กูกรี๊ดอ่ะ
อยู่ตรงไหน
ตรงวงเวียนตรงวงเวียนมึงตรงวงเวียน
วงเวียนไหน
มึงกดกระซิบไอ้สัตว์
ข้างหน้าข้างหน้ามึงข้างหน้า
กดร้องเพลงเลยนะ
ไอ้สัตว์ กระซิบพออีอ่ะมึงกูตื่นเต้นว่ะอีดอกเมื่อกี้กูได้ยินเสียงใครแว่วๆอยู่นะ
เหี้ยเดินออกไปนิดหน่อยแล้วมึงก็จะเห็นหัวนั่นน่ะมึง
เฮ้ยมึง
ตรงเสาไฟอ่ะอีเหี้ยนั่นน่ะว้าย
มึงออกมามึงเข้ามามึงอย่ายืนถ่ายรูปอีดอก อี Polly
อะไรกัน
อี Polly เข้ามาอีสัตว์ มึงเขาขี่รถมาอีเหี้ย มึงเขาขี่รถมา
เฮ้ยบัตรหรือเปล่า
มึงเหี้ย
โอ้ย
วิ่งมึงอยู่ในห้องน้ำเถอะอีสัตว์มึงอีสัตว์เราเหมือนโจรไอ้เหี้ย
เขาคือใครเขาคือเชฟเขาคือเชฟ
มึงเราเหมือนโจรไอ้ดอก
เขาคือเชฟ
ว้ายว้ายว้ายอีดอกกันมา
เฮ้ย
มึงวิ่ง มึงเขาจอดรถอยู่ตรงนั้นนะมึง มึงอีดอกเอาไงอะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูอีที่แอบกูเลยนะ
Maybe get the megaphone put it on speaker เขาขับไปแล้วขับไปแล้ว
มึงเขาขับไปแล้วอีเหี้ย
ขับมาแล้วอะไรเขาขับไปแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอ
มึงเดี๋ยวมาๆกูกระโดดน้ำเลย
แล้วแฟนพี่ไปไหนแล้วแฟนพี่ไปไหนอะ
มึงแฟนมึงไปไหนอะ
ดูจับเหรอ
อย่าโดดลงไป
คิดสั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อตกใจ
มันวิ่งมั่วไอ้เหี้ย
ตกใจอีสัตว์
แล้วแฟน
ตามหาผัวแบบ
โทรศัพท์ใครเข้าพูดมาเดี๋ยวนี้
ตามหาผัวมึงต้องตามกูมา
กูก็กระเพกตั้งแต่เริ่มอีก
เพราะว่าตอนนี้มือป่าไม่อยู่ไปเดินมา
พวกมึงต้องตาย
มึงเป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูต่อยหน้าให้หรอกอีดอก
ทำไมเชฟเขาไม่กลัวเชฟหรอเขาวิ่งขับรถได้
พี่เมื่อตายคนแรก
พวกแกไม่ไปอะไรกัน ใครทำเสียงอ่ะอีสัตว์
แต่ว่า
พวกมึงอย่าวิ่งกลางถนนดิอีสัตว์ มึงวิ่งกันในป่าไม่ได้เหรออีดอก
นี่จ้าหนุนกัน
มึงอย่าวิ่งกันกลางถนนมึงมีคนอยู่ข้างบนมึง
เฮ้ยมีคน
มึงมีคนอยู่ข้างบนอีสัตว์ใครอ่ะ
ไม่แล้วอ่ะเสื้อขาว
ฟาร์มอยู่อะส่องดูดิ
ไหนไหน
นั่นน่ะ
แคนดี้กำลัง
อุ้ยไฟอะไรอ่ะ
มึงกูหมอบไม่ได้อ่ะ
พี่หลงผมจำได้
ไปดิมึงไปเรียกพี่เขามา
พี่หลง
หัวมึงเหรอ
มึงไปเรียกพี่เขามาฮิวให้กูดิ
อย่าเราหนี
พี่เขาไม่ได้เป็นบัตรพี่เขาเพิ่งกำลังจะเป็น
ไม่ต้องให้ใครรู้ดีที่สุด
กลับมา
ไม่พี่หลงเขาเป็นสื่อให้เราที่แบบรู้ว่าเราแบบมือป่าไม่อยู่
มึงอย่าบอกนะว่ากูอยู่ตรงเนี้ยอีสัตว์เอากูแคสอ่ะ มึง
แคนดี้แคนดี้
ว่า
เขามองมาทางเรา
กูเห็นเงาดำอ่ะกูไม่รู้ว่า
เมื่อกี้เห็นเงาดำด้วย
จริงเหรอไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงบนภูเขาอ่ะไม่รู้แล้วตอนนี้มันไปไหนไม่รู้อ่ะ
มึงเห็นพี่คนนั้นที่วิ่งอยู่ปะ
เออกูเห็น
มึงว่าเขาเห็นเราปะ
กูว่าเขาเห็นเรา
แล้วเขาเห็นเราป่านนี้เขาเข้ามาทักเราแล้วมึง
เขาไม่เห็นเหรอ
ให้หนูไปหาเขาไหมเขาคือใคร
ใจเย็นมึง
ให้หนูเข้าไปดูนะเพราะว่าเขาเป็นคนอยู่บ้านเราอยู่บ้านหนู
มึงยิ่งอยู่บ้านมึงอะมึงยิ่งจะโดนหนักอี Polly
กูเห็นความดันอยู่
เขาไม่ได้เป็นพีเฟก
ความดัน
มึงเราย่องไปได้ปะย่องไปข้างๆแบบย่องไปเรื่อยๆ
ไม่ย่องไปก็เห็นที่มันเป็นภูเขาพงโง่
มึงเราย่องข้ามภูเขาอ้อมภูเขาไปได้ปะก็ย่องอ้อมข้ามอ้อมภูเขาไปไงเร็วมึงมา วิ่งเถอะ มึงแอบอีสัตว์ มึง
เอาอี Polly กลับมาค่ะ
เฮ้ยมึงมีคนขี่ไม้กวาดลงมาเมื่อกี้
ไหน
พวกมึงมีคนขี่ไม้กวาดลงมา พวกมึงมีมึงมีคนขี่ไม้กวาดมึงมือปราบอีสัตว์มือปราบอี มึงอีสัตว์
พี่หลงพี่หลง
คิวดิ
พี่หลงโดน
มึงวิ่งเขาโดนเหี้ย
เฮ้ยนั่งสิสัตว์
อะไรคือพี่หยองพี่หยองบอกมาเมื่อกี้คือพี่หยอง
มึงอีดอกมึงเขาจะเห็นเราไหมอะอีสัตว์
มึงว่า
แบบปกติได้ไม่มีคนเยอะเอ้ยสองคนเลย
พี่สัตว์เอ้ยอย่า
อย่าพูด
มึงอย่าพูดเงียบ
ไล่เวตัวคิวไล่เวตัวคิวกดตัวคิวไล่เวตัวคิวไล่เวตัวคิว
เออคิวแล้วนะ
เฮ้ยกูกลัวแล้วกูกลัว
มึงกูวิ่งไปตอนนี้ไม่ได้นะอีดอกมึงกูกลัวอีสัตว์
อีสลีปนอน
มึง
อีดา
มึงแล้วเราอยู่บนเขาตรงๆเนี่ยนะอีสัตว์
มึงเราควรขยับไปตรงป่าไหม
พี่หยองโดน
มึงอย่าขยับอย่าขยับ
เราไม่ควรเดินขึ้นมา
สลีปสลีปอีสัตว์
ไล่คาถาเป็นตัวทีทับอีแล้วก็เป็นวรรคทับสลีป
อุ้ยเขาจับไปจริงนะน่ะ
ใช่พี่หยองอยู่แค่ปี3ไง
มึงนอนมึงนอน
มึงแล้วเราจะโดนไม่หมูขนาดเลย
มึงนอนตายไปเลยกัน
ปกติได้ไหมอ่ะ
มึงกระซิบเถอะกระซิบเถอะกูกลัวแบบเขาบินผ่านหัวไป มึงพี่อ๋องว่าไงบ้าง
พี่เขาไม่ได้จับโทรศัพท์เขาบอกว่ามาหา
มึงเขาโดนจับอ่ะมึงดูดิ
มึงแบกไปเป็นคนกูโป๊แตกตรงนั้น
มึงกูกลัวว่ะอีดอกกูกลัวจริงอีดอกกูกลัวจริงๆกลัวยัน OC เลยอีดอก
อีดอกกูกลัวจริงเนี่ย
กูกลัวสิอ่ะ
คืนนี้มันคืนเหี้ยเนี่ย จริง
อย่าลองดีนะมึง
มึงแม่งโบ๊ะบาชิบหายเลยอีเหี้ยคือตรงนั้นที่เราไปอ่ะคือมันก็ไม่เจอเขานะอีเหี้ยพอเรามาตรงเนี้ยโล่งๆ
เอออีดอก
ฟ้าสองคนอีสัตว์
มึงเราวิ่งหนีไหมมึงวิ่งหนีกระโดดลงน้ำไหม
อย่าเพิ่งตอนนี้วิ่งไม่ได้เขากำลัง
มึงว่าเขาเห็นเราไหม
ไม่เห็น
ดี
ลองกด X ดูสิ
สัตว์โป๊ะนะ
หมดทั้งกลุ่ม
กี่คนมาดูดิ 4-5 คนเนี่ยอีดอกอี Polly กูตกใจอีดอก
อี Polly เขาเห็นมึงนะน่ะ
Polly ต้องนอนเฉียงอะมึงแต่คือกด X คือไม่ได้แล้ว
มึงอย่าหาตอนนี้
อย่าหาทำตอนนี้ให้เขาบินไปก่อนมึงแล้วคุกอยู่ตรงไหนคุกบินคุกอยู่ทางไหนเขาจะบินไปทางไหน
คุกมันอยู่กลางน้ำมึง
เขาต้องบินมาทางนี้ดิ
คนไม่ได้คนด้านบนมึงดูข้างบนมึงรู้จะทำมันเห็นไหม
เสียงแมวมาจากไหน
มึงมีคนโทรมาไอ้สัตว์
มีแมว
แมวคือใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงแมวมาจากไหนอีแคนดี้
แคนดี้
ฮัลโหล
ฮัลโหลป้าเบคอนว่าไง
อยู่ไหน
มึง
เอ้ยอย่าพึ่งป้าหนูกำลังลักลอบออกจากบ้านอยู่ป้า
เฮ้ยเงียบ
อ๋อโอเคโอเค
แมวใคร
มึงกู
บินมา
อุ้ยมึงกูตกใจมึงอีดอก
บินโฉบมาทาง
บินมาทางนี้ด้วยอ่ะ
มึงเรากลับห้อง
เขาไม่เห็นเราได้ไงอ่ะ
มึงเรากลับห้องน้ำเถอะอีดอกไปเหอะเร็ว
ไม่ได้อย่าเพิ่ง
วิ่งวิ่ง
ไม่ประเด็นคือแมวคือใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
กูไปแล้ว
มึงไม้กวาดอยู่ตรงนั้นไม้หนึ่งอ่ะ
ใครแมวอ่ะใครแมวอ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้เขาเพิ่งบินผ่านตรงนู้น
เขาบินเมื่อกี้เขาบินผ่านเราตรงนี้ไปเลยเว้ยมึง
เออเมื่อกี้
ก็พุ่งไป
เข้าห้องน้ำกันเถอะเราอะเข้าห้องน้ำกันเถอะ
นี่นะ
อีลูบี้
1 2 3ไป
ไปห้องน้ำอีดอกไปเร็วมึงอีดอก
วิ่ง
มึงวิ่งหลบๆหน่อยอีสัตว์
มึงแต่กูอยู่ว่าอยู่กลางพุ่มหญ้าก็น่าตื่นเต้นดีนะมึง
มึงอีดอก
ตรงนี้หลบได้
มันตื่นเต้นเออพรุ่งนี้เออ
นอนเอ้ยน้องว่าเออ
แคนดี้ผมมึงคือสุดฉาดมากมึงกับนอนกันให้หมดค่ะ
อ้าวแมวผัวกูไปไหนวะมึง
กดผิด
มึงมันเห็นรองเท้ากูอ่ะ
ไม่คือไปไหนเราจะได้ไปไหนไหม
นอนอยู่นี่แหละ
มึงอีดอก
โอ้ยตีน
ตี 3แล้วตี 3แล้ว
มึงตี 4คือรอดภารกิจวันนี้นะมึงตี 4คือรอดภารกิจวันนี้
คือรอด
เออเอาตี 5เหรอเอาแมวมึงแมว
ผัวกูไปไหน
แมวไปได้อยู่
แมวเพิ่งเดินมาละ
ไม่แมวไปได้อยู่หลายแบบนะระหว่างคนหรือว่าสจหรือว่ามือเปล่าหรือว่าใครที่แปลงร่าง
นี่แหละผัวกูนี่แหละ
อ้าวเหรอ
ไม่กูบอก
ไม่ใช่สจบอมโดนผัว
กูว่าจะแกล้งอีแคนดี้
ไม่มันจะแกล้งแคนดี้เออ
ทำความสะอาดเที่ยงคืน
รู้ป่าวว่าตรงนั้นแคนดี้ยังไม่ได้ยินนะ
กูได้ยินหมดแล้วอีสัตว์
เราทำความสะอาดเออมานี่แล้ว
มันโป๊หมดอีดอกกูจะแกล้งแคนดี้
ตาย
มึงกระทืบแมวไหมไปกระทืบแมวไหมอีสัตว์
เออถ้าเธอกวนส้นตีนขนาดนี้เขาจะกระดืบ มันเดินน้องอ้วนมันนี่นะ
มึงเราจะนอนตายกันอย่างนี้เราก็จะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยใช่ไหม
เราวิ่งได้ไหมเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ตีสี่แล้ว
เออเรานอนกันอยู่นี่ก่อน
วิ่งได้ไป ไม่ต้องกลัวแล้วไป
กลัวดูกลัวเหมือนเดิม
ยอกดุก ไอ้บอลลี่
มึงจะกลับยังไงก่อนวิ่งเหรอ มึงไปบ้าน
ไปบ้านฟินิกซ์
มึงไปบ้านฟินิกซ์ไหม มึงบ้านฟินิกซ์ไหม
ไปบ้านฟินิกซ์ก่อนไป
ไป สักพักมือปราบมาจ้ากระโดดลงน้ำไม่ทันนะจ้า มึงหาพุ่มไว้ก่อนนะ อุ้ยใคร message มาอีดอกไม่อ่านขออนุญาตไม่อ่านนะ
คือฟ้าเลยเหรอฟ้าเพชร
มึงอย่ามันเป็นจุดสนใจ5 คนเลยนะอีดอก
ภูเขาอ่ะ
อุ้ยเสียงอะไรมึงใครเขา message มาหากูอีกแก เดี๋ยวกูค่อยไปอ่านอีดอกกูกลัวเสียงน้ำทะเลอ่ะ ไม่มีคนอุ้มผัวมาด้วยเหรอ พกผัวมาด้วยเหรอเนี่ยมึงเราคือผู้รอดชีวิตคืนนี้เหรอมึงเราคือผู้รอดชีวิตคืนมึงเราคือผู้รอด
หยุดกัน
ว่า
มึงคำถามคือเราจะเข้าบ้านกันยังไง
ก็เดินเข้าไปเลย
ไม่ตอนนี้ใกล้แล้วนี่ไงตีสี่จะขึ้นแล้วไปเลย
เดินเลยเดิน
รอกูด้วย รอกูด้วย ปลอดภัยมึงดีเขาให้เราดีดีดอก
รอดค่ะ
รอดไปหนึ่งพวกเราประชุมมาประชุม
นี่เราต้องไปต่อคืนนี้ต้องไปต่อ
มึงอีดอกแค่คืนนี้ก็เสี่ยงตายกูเสี่ยว
ไม่แต่ขอไปประชุมฟินิกก่อน
อีเหี้ยกูไปประชุมฟินิกก่อน
มีอะไรในตัวหรือเปล่าครับ
หนูไม่มี
มือปราบคะมีตัวกับหัวใจค่ะมือปราบจะรับหนูเป็นแบบอันนี้ไหมคะ
รับไหมคะ
ทำไมอ่ะทำไมตัวหนูมือปราบ
มีแต่ตัวแล้วหัวใจ
ไม่มีอะไรเลยมือปราบอะ panic ไปเองแล้ว
ใช่ไหมมือปราบมือปราบอะ
เอาค่ารักษาหนูมาเลย
ใช่ไหม
ถลำตำดินเมื่อกี้
เราคิดมากไปเปล่า
เอาค่าที่หนูถลำตำดินเลย58เอามาเลย
เอาจิ๋วหายวิ่ง